เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะคะ ที่เวลาเธอออกมาเคลื่อนไหวทำอะไรต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นที่พูดถึงของเหล่าบรรดา FC แฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับสาวสวยมากความสามารถอย่างสาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่าเบสคำสิงห์ค่ะลูกสาวสุดที่รักนะคะของพ่อบาสสมรักคำสิงห์และก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองที่ได้ติดตามเรื่องราวของสาวเบสเนี่ยก็จะรู้ดีนะคะว่าปีนี้สาวเบสของเราปังเอามากๆจริงๆแล้วก็ฮอตสุดๆเลยตั้งแต่เธอนะคะกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งคุณผู้ชมแต่ใดๆเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องความโสดของสาวเบสเธอเองก็โดนจับจิ้นกับหนุ่มๆหลายต่อหลายคนเป็นอย่างมากเพราะว่าทุกๆ ครั้งเวลาที่สาวเบสไปออกรายการไหนหรือว่าอยู่กับหนุ่มๆคนไหนนะคะในเรื่องของเคมีเนี่ยก็คือว่าเข้าได้กับทุกคนนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่เคมีสาธารณะกันเลยแหละคุณผู้ชมคะแต่ใดๆเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะอนาคตข้างหน้าเนี่ยหนุ่มคนไหนนะคะจะเป็นคนมากุมหัวใจของสาวเบสของเราไว้ได้เราต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับเองเนี่ยต่างก็พากันจับตาดูเป็นอย่างมากนะคะในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของหัวใจของสาวเบสคุณผู้ชมอย่างล่าสุดนี้นะคะก็คือว่าเมื่อเราเนี่ยได้มีการเข้าไปส่องที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเบสนะคะคือว่าเธอเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์รูปภาพเซตดังกล่าวนี่แหละคุณผู้ชมคะแม้บอกเลยนะคะว่าสาวเบสสวยออร่าเอามากๆในเรื่องของหุ่นเนี่ยก็คือหุ่นดีเป็นที่สุดคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของสาวเบสถูกเผยแพร่ออกไปแล้วแฟนคลับนะคะแฟนดอมที่ติดตามเธอต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยออร่าของสาวเบสเยอะแยะมากมายและนอกจากนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยที่หลุดโฟกัสเป็นอย่างมากนะคะซึ่งก็คือทางด้านของโอ๊ตค่ะที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของสาวเบสโอ๊ตเองนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวเบสอีกแล้วโดยโอ๊ตเนี่ยก็ถามเบสนะคะบอกว่าเบสลืมอะไรหรือเปล่าอ๋อลืมเขาไม่ได้สักทีพามนี่แหละคือสิ่งที่หนุ่มโอ๊ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้หรือว่าหนุ่มโอ๊ตเนี่ยผู้จัดการไปรู้อะไรมาหรือเปล่าคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้เองนะคะแฟนคลับต่างก็พากันเข้ามากดไลค์กันเยอะแยะมากมายให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวของโอ๊ตนะคะทางด้านของเบสเองเนี่ยก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับอีกด้วยโดยสาวเบสเธอก็ขำก่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ข้อความค่ะบอกว่ามุกนี้ของกูค่ะกูพูดเมื่อกี้มึงลอกมาไปคิดใหม่ไปคิดใหม่นะคะซึ่งทางด้านของโอ๊ตเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเบสอีกครั้งหนึ่งก็ขำมาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็บอกว่ามันเหมาะกับกูพูดมากกว่าค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านพี่สาวคนสนิทอย่างพี่จันจิจันจิราเองเนี่ยก็ยังมีการเข้ามาคอมเมนต์แซวโอ๊ตอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะบอกว่าวายโอ้โหเรียกได้ว่านะคะช็อตดังกล่าวนี้เนี่ยทำเอา FC แฟนคลับเมื่อเห็นแล้วนะคะต่างก็พากันเข้าไปกดไลค์ให้กับทั้งสาวเบสแล้วก็โอ๊ตอย่างเยอะแยะมากมายพร้อมกับมีการเข้าไปคอมเมนต์แซวทั้งสองอีกด้วยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหคุณผู้ชมในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของหัวใจของสาวเบสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่แฟนคลับต่างพากันจับตามองเป็นอย่างมากแต่ว่าใดๆก่อนหน้านี้เองทางด้านสาวเบสนะคะเธอก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วแหละ ว่าหากเธอมีความรักอีกครั้งนะคะ เธอจะไม่เปิดเผย เธอจะเปิดอีกทีเนี่ยก็ตอนแต่งงานเลยอ่ะอันนี้เราก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะคะ ในเรื่องราวความรักของสาวเบสอะค่ะ